ผมคิดว่าคนที่แยกระหว่างคน คนเก่งคนดีกับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คืออย่างเดียว ศิลปะแห่งการเพิกเฉย ignorance is bliss ผมเห็นหลายคนที่มีความตั้งใจเป็นคนที่เก่ง ถ้าเป็นภรรยาผมก็จะเรียกว่าหน้าไม่หนาพอ ศิลปะแห่งการหน้าหนา ศิลปะแห่งการหน้าด้าน ไม่ได้หมายความว่าเราดื้อนะ แค่บอกว่าเราเป็นคนที่ฟังแต่ยังไม่เชื่อ เราฟังทุกคน ที่เตือนเราว่าธุรกิจจะไปไม่ได้ ถ้าให้ผมนั่งนับว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาโดนปฏิเสธ หรือว่าล้มเหลวไปเนี่ยไม่ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ครั้งแน่นอน ตอนตอนที่คุณพ่อเสีย ตอนที่มาทำธุรกิจใหม่อายุ ยี่สิบห้า เขาก็บอกแล้วว่าทำไม่ได้ คุณแม่ผมเองยังเป็นคนบอกเลยบอกว่าพ่อไม่อย่าอย่าไป เหนื่อยหรืออย่าอย่าไปเสียเวลาเลย ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักหรือไม่รัก พร้อมที่จะ บอกว่าคุณ ไม่เก่งพอหรือว่าไม่ดีพอหรือว่าอะไรนะ ตอนที่ผมเป็นเด็กๆก็เคยโดนมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หน สองร้อย ครั้ง สามร้อย ครั้งในการที่ reject พอไปขอเงินธนาคารทำธุรกิจต่อธนาคารก็บอกคุณอายุน้อยกว่า หลานผมอีก ยี่สิบห้า เองคุณจะเอาเงินไปเป็นพันๆล้านคุณจะเอาไปทำอะไรทำไหวหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ย ต้อง รู้จัก art of ignorance หรือว่าศิลปะในการที่จะเพิกเฉย รู้จักที่จะฟังแต่ยังไม่เชื่อ รู้จักที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะ ฟังออกมาว่าอะไรคือตัวตนของเรา หรือไม่เป็นตัวตนของเรา แน่นอนว่าการที่น้องๆมาฟังที่ Cat Radio วันนี้เสียเวลาวันเสาร์แทนที่จะไปเที่ยวเล่นมาฟังอยู่นี่เนี่ยเรื่อง know who know how know what เรื่องความตั้งใจในชีวิตไฟในชีวิตเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีอยู่แล้ว แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าให้ไฟมันมอดเร็วเกินไป คิดให้ว่ารู้สึกว่า คำพูดที่ผ่านมาเป็นกำลังใจในการที่เราทำธุรกิจไป สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มีความฝัน ไม่ว่าจะในแง่ของนักธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักดนตรี ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของนักจัดกิจกรรม ผู้กำกับทุกคนเนี่ยขอให้ รู้จักเพิกเฉยกับ เสียงที่ มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตเรา แล้วก็เลือกโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ แล้วชีวิตจะเบาขึ้น ขอบคุณมากครับ